สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมนะครับ กับ Blues Today อัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซีนะครับ ก็ไม่เจอกันนานเลยฮะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหลังจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็เกมแรกของเชลซีเจอกับเซบีย่าก็ทำอะไรกันไปไม่ได้นะฮะศูนย์ประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าสงสารคนที่ตื่นมาดูนะฮะ โดยเฉพาะผมด้วยเนี่ย โอ้โห เกมเหนื่อยมากนะครับ ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี่เหมือนเล่นมาเพื่อพร้อมที่จะ เสมออย่างเดียวเลยครับ ไม่คิดที่จะทำประตูได้ คือเซบีย่าทีมเยือนเนี่ยเขาเน้นที่จะมาเสมออยู่แล้วนะครับ เพื่อที่ต้องการหนึ่งแต้มกลับไป ส่วนเชลซีนี่หนึ่งคะแนนอาจจะยังไม่พอนะครับ แต่ว่าอ่ะยังมีโอกาสให้ลุ้นอีกหลายๆเกมนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยไปดูรายละเอียดของเกมหน่อยนะครับ เชลซีเล่นในบ้านเจอกับเซบีย่าเมื่อวานนี้ เชลซีได้ข่าวดีก็คือเอดูอาร์เมนดี้เนี่ยกลับมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ็บกล้ามเนื้อพักไปสองสัปดาห์นะฮะประตูเป็นเมนดี้นะครับเซนเตอร์ก็ได้เตโกซิวากลับมาจับคู่กับเคิร์ตซูมาทางขวาเนี่ยเป็นทางริสเจมนะครับแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของเบนชิเวลนะฮะขณะที่มิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยตอนแรกคาดการณ์ว่าเอ็นโกโลกองเต้จะไม่ฟิตหรือจะพักหรือเปล่า ปรากฏว่าได้ลงเล่นนะฮะจับคู่กับจอร์จินโญ่สามตัวรุกทางซ้ายเป็นเมสันเมาส์ทางขวาเป็นพูลิซิชแล้วก็ตรงกลางเป็นคาเวิร์ดหน้าตัวเป้าเป็นทางด้านของติโมแวร์เนอร์นะครับส่วนทางฝั่งของเซบีย่านี่ก็มาเหมือนชุดใหญ่นะครับก็โทมัสวาคลิกประตูเจ็บเขาไซยาซินบัวนูเป็นมือหนึ่งอยู่แล้ว ตัวรุกนี่เขามีซูโซ่ลุกเดยองนะครับแล้วก็ลูคัสโอคัมโปสก็ถือว่าเป็นชุดที่แทบจะดีที่สุดของเซบีย่าแต่ว่าเขาเอ่อไปใช้โจนจอแดนเนี่ยเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นนะฮะอ่ะก็เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากจบเกมครับทางฝั่งของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับดูเหมือนว่าจะพอใจกับสถานการณ์ของทีมกับการได้หนึ่งคะแนนนะครับและที่สำคัญคือทีมได้คลีนชีทด้วยไปดูบทสัมภาษณ์แลมพาร์ดหน่อยครับแลมพาร์ดบอกว่า ตัวเขารู้สึกดีครับที่เก็บคลีนชีทได้นะมันเป็นบางสิ่งที่ทีมเนี่ยพยายามจะต่อสู้มาโดยตลอดนะครับเตียโกซิวาฟอร์มนี่สุดยอดนะฮะยอดเยี่ยมมีทั้งประสบการณ์และก็คุณภาพขณะที่เมนดี้ก็ได้เซฟไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เซฟได้ดีมากๆการใช้เท้าเล่นบอลก็ยอดเยี่ยมมันเป็นฟอร์มการเล่นที่เขาบอกว่าทีมดูค่อนข้างมีระบบนะครับแล้วก็ การเจอกับทีมแบบนี้เนี่ยการเล่นแบบมีระบบนี่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเซบีย่ามีโอกาสหลายครั้งนะครับในส่วนความอันตราย จากลูกเปิดด้านข้างนะฮะเข้าเข้าไปในเขตโทษนะครับแล้วก็เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นทีมที่มีคุณภาพเอ่อเขาบอกว่าทีมเชลซีเนี่ยมีโอกาส สองถึงสาม ครั้งในเกมนะครับ เป็นแต่ว่ามันเป็นเกมที่เหมือนกับค่อนข้างมีการใช้แท็กติกเยอะแล้วก็รัดกุมก็เรารับจนได้หนึ่งคะแนนแล้วก็เดินหน้าต่อไปทั้งสองทีมเหมือนจะแฮปปี้กับคะแนนที่ได้นะครับเเขาพูดถึงเชลซีที่เสียประตูในช่วงท้ายๆก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกรู้สึกที่มันค้างอยู่ในหัวนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย commentator หรือว่าบรรดาผู้สันทัดกรณีในต่างประเทศก็พูดถึงว่าแลมพาร์ดเนี่ยหรือตำหนิแลมพาร์ดว่ามักจะเสียประตูในช่วงท้ายเขาบอกว่าการเสียประตูช่วงท้ายๆเนี่ยมันเป็นความรู้สึกมันคาอยู่ในหัวตรงนี้ดังนั้นการเก็บ clean sheet ได้จึงเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับทีมเรานะครับอ่ะนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของแฟรงค์แลมพาร์ดแต่ว่าถ้าในมุมมองส่วนตัวผมนะฮะผมมองว่าเมื่อวานนี้เป็นเกมที่ เชลซีดูค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ค่อนข้างเปื่อยไปนิดนึงนะครับดูจากสภาพดูจาก การเล่นแล้วเนี่ยผมมองถึงเกมถัดไปที่อาจจะต้องเจอแมนเชสเตอร์แต่คือถ้าเราเก็บสามคะแนนได้เนี่ยกำลังใจมันจะกลับมานะครับก็ ถือว่าเป็นหนึ่งคะแนนที่คิดว่าอ่ะอย่างน้อยก็ clean sheet ครับการไปเจอแมนยูไนเต็ดความมั่นใจในเกมรับก็น่าจะดีขึ้นนะครับส่วนผล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะเนี่ยผมขึ้นมาให้แล้วนะครับก็มีทั้ง ทีมอย่างเปเชที่แพ้กับแมนยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับได้ประตูช่วงท้ายจากมาคัสแรดฟอร์ดก็ไม่รู้เป็นไรฮะเปเชนี่เวลาเจอแมนยูทีไรนี่โอ้โหกลัวหัวหดเลย จาก Twitter หรือว่าในเว็บไซต์ต่างประเทศเขาแซวเลยว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้นี่โดน ทางอองตวนอักเซลตวนเซเบ้นะครับโอ้โหล็อกอยู่หมัดเลยนะฮะแหมกลายเป็นแฟนแมนยูได้ดีดาไปบุกชนะเปเชไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็มีพลิกล็อกอย่างเซนิตก็แพ้คลับบรูชคาบ้านไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับอ่ะก็เป็นผลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่นำมาฝากกันนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจเมื่อวานนี้กลายเป็นประเด็นร้อนเลยก่อนเกมที่เชลซีจะเริ่มเมื่อวานนี้มีข่าวเรื่องของเชลซีใส่ผู้เล่นเข้าไปใน ยี่สิบห้า คนนะครับใน squad ของพรีเมียร์ลีกกลายเป็นมีชื่อของปีเตอร์เช็คเข้ามานะฮะโอ้โหเป็นข่าวใหญ่ที่ เช้านี้ผมต้องอัดข่าวเลยงงมากนะฮะแต่จริงๆอ่ะทะล่อทะแล่เห็นปีเตอร์เช็คตั้งแต่ตอนซ้อมกับเมนดี้หลายทีแล้วแต่ว่าผมก็เอะใจว่าโอ้คงไม่กลับมาหรอกแต่อย่างน้อยก็เคยแซวกันไว้นะครับในไลฟ์ว่าโอ้คงอาจจะได้เห็นปีเตอร์เช็คกลับมาสวมถุงมือแน่แต่ไม่คิดว่าจะเป็นจริงนะครับเพราะข่าวบอกว่า เชลซีไปใส่ชื่อปีเตอร์เช็คในทวารวัยสามสิบแปดปีเนี่ยซึ่งจริงๆปีเตอร์เช็คเนี่ยเขาไม่ได้เป็นโค้ชนะครับจริงๆปีเตอร์เช็คเป็นที่ปรึกษาด้านเทคนิคแล้วก็ประสิทธิภาพของเชลซีอันนี้คือตำแหน่งเต็มๆเขานะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าแฟรงค์ลัมพาร์ดเนี่ยเอาปีเตอร์เช็คดึงมาช่วยงานด้วยล่าสุดก็คือถูกใส่ชื่อเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตู ของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับสาเหตุที่เชลซีเอาไปใส่ไม่ใช่ว่าหลายคนไปบอกว่าเอ้ยเกป้าฟอร์มไม่ดีเกป้าเรียกว่าใจนี่ไปหมดแล้วไม่ใช่ครับคือเชลซีกังวลเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งอย่าลืมว่าถ้าสมมติผู้รักษาประตูเรามีสามคนก็คือเมนดี้นะเกป้าแล้วก็กาบาเยโร่เนี่ยสมมติว่าคนใดคนหนึ่งเป็นโควิดนะอย่าลืมว่าประตูมันต้องมีสามคนนะครับเพราะฉะนั้นการใส่ชื่อปีเตอร์เช็คเข้ามาเนี่ยมันเป็นส่วนที่อันนี้ต้องยอมรับว่าสโมสรรอบคอบนะอันนี้เป็นกรณีฉุกเฉินเท่านั้นแต่ว่าไอ้ส่วนของ contract สัญญาหลายคนบอกว่าปีเตอร์เช็คเซ็นหกเดือนหรือหนึ่งปีเชลซีไม่ได้ให้สัญญาตรงนี้นะครับแต่ว่าใส่ชื่อปีเตอร์เช็คเอาไว้อยู่ในทีมเพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินนะครับก็เป็นเรียกว่าหนึ่งในข่าวที่ทำให้แฟนเชลซีอดจะยิ้มไม่ได้นะฮะได้เห็นผู้รักษาประตูอย่างปีเตอร์เช็คซึ่งเคยอยู่กับเราแล้วก็เคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี สองพันสิบสอง ได้กลับมาสวมถุงมืออีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้า มองตามมุมตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องไม่ให้ปีเตอร์เช็คกลับมาเฝ้าเสานะครับเพราะถ้าแสดงว่าถึงขั้นปีเตอร์เช็คกลับมาเฝ้าเสานี่แสดงว่าผู้รักษาประตูอย่างเมนดี้อย่างเกป้านี่มันต้องถึงเหลืออดเหลือทนหรือว่าไม่ได้เรื่องแล้วนะครับถึงจะถึงมือปีเตอร์เช็คนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องราวที่ถือว่าพอให้แฟนเชลซีได้มีรอยยิ้มหน่อยนะฮะสำหรับปีเตอร์เช็คนะครับส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจเนี่ย ผมเป็นบทสัมภาษณ์เมื่อวานนี้ของทางเจสซี่มาร์ชครับเขาเป็นกุนซือของทาง Red Bull ซาลบวกออกมาพูดกรณีของคริสเตียนพูลิซิชครับเขาบอกว่าเหมือนแฟรงค์แลมพาร์ดนะผมสรุปโดยย่อให้เลยแล้วกันนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดเหมือนไม่ค่อยแฮปปี้กับคริสเตียนพูลิซิชเท่าไหร่เนื่องจากเหตุผลว่าพูลิซิชเป็นนักเตะอเมริกันนะครับอันนี้แปลกมากเขาบอกว่าแลมพาร์ดเนี่ยยังไม่ค่อยไว้วางใจให้พูลิซิชลงเล่นเป็นตัวหลักเท่าไหร่เพราะยังมีความเข้าใจเรื่องนักเตะอเมริกันแบบผิดๆนะครับคือเขามองว่านักเตะอเมริกันในสายตาของแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยอาจจะยัง คือเหมือนกับยังไม่น่าไว้วางใจมากนะครับจากที่เขาว่าคุยกันกับทางแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยเหมือน โอกาสของพูลิซิชยังต้องเว้นว่างไว้ก่อนนะฮะโอ้ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยมันลักษณะคล้ายๆว่าแลมพาร์ดยังให้โอกาสนักเตะอังกฤษก่อนนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นข่าวที่ออกมาสร้างกระแสมากกว่านะครับแล้วกรณีของพูลิซิชเนี่ยมันก็ได้รับการพิสูจน์ตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเล่นกับเชลซีได้อย่างไม่มีปัญหาส่วนซีซั่นที่แล้วที่ได้เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างเนี่ยมันน่าจะเกิดจากการที่เจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนคำพูดของกุนซือซาลซ์บวกผมไม่อยากยกขึ้นมาเป็นประเด็นนะครับผมว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะเขามองในมุมเขานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะครับส่วน ข่าวอื่นที่น่าสนใจน่าจะปิดท้ายด้วยเรื่องของอันโตนิโอ รูดิเกอร์มันมีข่าวว่าเชลซีเนี่ยพร้อมจะปล่อยอันโตนิโอ รูดิเกอร์ออกจากทีมนะครับโดยที่ การยืมตัวของรูดิเกอร์เนี่ยเขาบอกว่าเชลซีต้องการเงินประมาณห้าล้านปอนด์นะครับห้าล้านปอนด์แล้วก็ทีมที่จะมายืมรูดิเกอร์เนี่ยจะต้องจ่ายเงินค่าเหนื่อย หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เบ็ดเสร็จเนี่ยการยืมรูดิเกอร์นะครับ ตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยอาจจะต้องจ่ายเงินที่ราวๆสิบสองล้านปอนด์นะครับข้อเสนอตรงนี้นี่จริงๆแล้ว ทางฝั่งของ สเปอร์เคยให้ความสนใจในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอ่ะก็เดี๋ยวดูว่าซัมเมอร์นี้จะได้ย้ายหรือเปล่าสำหรับทางอันโตนิโอ รูดิเกอร์เพราะช่วงหลังไม่ได้อยู่ในแผนของทีมเลยนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับส่วนหลังเกมเชลซีกับเซบีย่าที่จบ ศูนย์ศูนย์ เพื่อนๆมีความเห็นคอมเมนต์กันมาได้เลยครับว่าไอ้เกมมันเหนื่อยหรือเปล่าหรือว่าควรจะเก็บสามคะแนนก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณให้ทั่วทิศไปเลยนะฮะก็ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับเรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมอย่าง Blue Today ครับเรามีทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ไฮไลท์แบบเด็ดๆนะครับก็นี่เลยครับไฮไลท์ไฟกระพริบมีประจำทุกสัปดาห์ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยนะจ๊ะ